วันนี้พามาชมร้านกระทง เล็กๆที่ชาวบ้านเขามาตั้งกันนะคะ รอบสระตะพัง คือแบบโอ้โห สวยงามมาก ทำได้สวยงามกันมากเลยค่ะ อยากให้ชมกัน มีหลายแบบให้เลือก แต่นี่ถ้าเกิดเป็นวัน ปกติก็ร้านก็ยังจะตั้งกันไม่เต็มเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นวันวันเพ็ญหรือหรือวันแบบวันที่ลอยจริงๆอะค่ะ ร้านพวกนี้ก็จะแน่นมาก แล้วก็มีหลายแบบหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาอะไรให้เราเลือกกันเนาะ เออเดี๋ยวพาเดินชมแบบโอ้โหสวยงามมากค่ะ สวยจริงๆ ชาวบ้านทำได้สวยมาก มีทั้งใบตองสดใบตองแห้ง เป็นกะลาค่ะ อันนี้จะเป็นกะลาแล้วก็ดอกบัวข้างใน อันนี้ก็สวยงามเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ให้ปลาทานได้นะคะ พวกนี้จะเป็นพวกขนมอาหารปลาอะไรพวกนี้ ก็จะมีหลากหลายแบบมาก เป็นเรือ อันนี้ก็จะเป็นใบตอง ใบตองสด ดอกไม้สด มีทุกไซส์ทุกขนาดทุกราคาค่ะ อันนี้จะเป็นพวกแบบ ใบตองแห้ง น่าจะใช่ น่าจะเป็นใบตองแห้ง อันนี้จะเป็นเรือ อันนี้ก็สวยงามมาก วิจิตร น่า น่ารัก สวย อันนี้ก็จะเป็นพวกใบข้าวโพดอะไรหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ อืม พอเดินชมไปแล้วก็เพลินเลยค่ะ สวยงามจริงๆ ถ้าเป็นวังเพ็ญก็จะเต็ม รอบสระตะพังเลยค่ะ ถ้าเป็นวัน วันที่เขาลอยอะเนาะ อันนี้ดูแบบโอ้ อันนี้ก็เป็นในกะลาค่ะ อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นเทียนแล้วก็เป็นรูปแบบดอกไม้แล้วก็วางในกะลา แต่นี้ไม่เกี่ยวกระทงนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารพวกของฝากอะไรพวกเนี้ย ที่มาเน้นตรงนี้เพราะว่าหลานชายชอบกินอันนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอะไรเลอรสอะไร แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ